อยากมีความรักที่ดี แล้วก็อยากทำธุรกิจให้ได้ดี เรียกว่าอยากมีความมั่งคั่งและเป็นที่รักพร้อมๆกัน ใช้เลขอะไรในเบอร์มือถือดี วันนี้มาทราบไปด้วยกันเลยนะคะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มาปรึกษาเราที่sim789ได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกับดร.ไก่มัทนาปวีณ์สาระคุณมนตรีกับรายการเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิต รายการที่ให้ความรู้ดีๆเรื่องเบอร์มือถือ เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ หลายท่านมีความสงสัยว่าการเปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่ การให้คุณไก่ช่วยเป็นสะพานบุญร้อยเรียงเบอร์มือถือให้ สามารถขอให้ชีวิตดีได้หลายเรื่องหรือเปล่า ขอให้ความรักดีแล้ว ขอให้ธุรกิจที่ทำรุ่งเรืองด้วยในเบอร์เดียวกันได้ไหม คุณไก่ตอบได้เลยค่ะ ว่าสบายมากค่ะ กลุ่มตัวเลขที่จะช่วยส่งเสริมให้ผู้ใช้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และเป็นที่รัก เป็นกลุ่มตัวเลขกลุ่มนี้นะคะ ยกตัวอย่าง 6 ชุดด้วยกันนะคะ ชุดที่ 1 2 3 2 ค่ะ ชุดที่ 2 2 4 9 ชุดที่ 3 3 2 4 ชุดที่ 4 ค่ะ 4 2 3 ชุดที่ 5 ค่ะ 3 2 3 และชุดสุดท้ายนะคะ 2 3 9 เลขเสน่ห์กลุ่มนี้นะคะ ใช้ได้กับเรื่องธุรกิจการงานที่ทำและเรื่องความรักได้ด้วยเลย หลายท่านยังมีความเข้าใจผิดกันอยู่ว่าคำว่าเสน่ห์ส่งผลได้แค่เรื่องความรักเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเสน่ห์สามารถที่จะใช้กันในธุรกิจได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเสน่ห์เชิงชู้สาวเท่านั้นนะคะ ท่านที่ใช้เบอร์มือถือที่มีเลขเสน่ห์ในการทำธุรกิจ มีวาจาเป็นทรัพย์ จะมีแรงเมตตามหานิยม ทำอะไรก็มีแต่คนอยากช่วยเหลือ อยากอุปถัมภ์ และการขายของก็ง่าย จะหาผู้ร่วมหุ้นก็สบาย ทำธุรกิจอะไรก็มันง่ายๆไปหมด เรียกได้ว่าเลขกลุ่มนี้ล่ะค่ะ ที่ดึงดูดทั้งความรักที่ดี และสนับสนุนเรื่องธุรกิจการงานได้มากๆเลยแต่ที่สำคัญคือการจะใช้เลขกลุ่มนี้ในเบอร์มือถือให้ส่งผลอย่างที่คุณไก่บอก เลขกลุ่มนี้จะต้องถูกร้อยเรียงในเบอร์มือถือแบบถูกที่ถูกตำแหน่งโดยผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่ต้องการให้คุณไก่ร้อยเรียงเบอร์มือถือให้ใหม่ คุณไก่ยินดีเป็นสะพานบุญในการร้อยเรียงเบอร์มือถือให้ทุกท่านค่ะ สามารถติดต่อเข้ามานัดหมายเพื่อนัดพบคุณไก่ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะวันนี้คุณไก่ขอลาไปด้วยประโยคที่ว่าไม่อยากให้เวลาเดินไปอย่างไร้ค่า เตือนตัวเองค่ะว่าวันนี้เราทำดีที่สุดแล้วหรือยังใช้ชีวิตทุกวันให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มาปรึกษาเราที่sim789ได้เลย